เฮโด ลึกๆในใจ วันนี้จะมาพูดเรื่อง อุ้ย วันนี้จะมาพูดเรื่อง คอนทราสต์ คือการขยายนะคะ อ่า อ่ะ โอเค อ่ะ หายใจเข้าลึกดีกว่าเนาะ มีคน ถามว่าคุณหนำเตยชอบหายใจเข้าลึกมีนัยสำคัญอะไรไหมคะ ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะคะ ก็อารมณ์แบบ ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ เพราะว่าเตยก็แบบไหลไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะทุกคน อ่ะหายใจเข้าลึกอีกรอบ พอดีว่าเมื่อคืนนี้นะคะ มีเอ่อน่าจะเป็น มันจะมีเป็นกลุ่ม ในเป็นกลุ่มหนังสือเสียง สำเร็จง่ายๆ สไตล์สัจธรรมนะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ ดร.เข้ากล้องไหม เข้ากล้องไหม เข้ากล้องไหมคะ ดร.เนาะ คิดนะว่าแบบ เอ้ย อยากทำรายการสัมภาษณ์ เขาเรียกว่าสัมภาษณ์นางฟ้านะคะ Data ของดีนะ ขึ้นรถอีกแล้ว เพราะว่าขึ้นรถถึงได้ไลฟ์ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นรถนี่บางทีอยากไลฟ์ก็คือแบบ มันไม่ได้ไลฟ์เลย งงมากนะคะ อ่ะ หายใจเข้าลึกอีกรอบ วันนี้อยากจะมายกตัวอย่างเคสคณะที่จะขยายนะคะ อ่า อยากเข้ากล้องใช่ไหม ได้ได้ได้ รอเลยนะ เขาเรียกว่าอะไร เตรียม เตรียมตัวรอเลย เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้เสร็จ พาด็อกเตอร์เข้ากล้อง อ่ะ โอเค พอดีว่าเมื่อคืนนี้มีการไลฟ์เรื่อง เอ่อ ในสำเร็จง่ายๆ สไตล์สัจธรรมนะคะ แล้วก็ จะมีพูดเกี่ยวกับ contrast เนาะ contrast เนี่ยบางครั้งที่เวลามีคนถามว่าเวลามันทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทุกคน อย่างแรกเนี่ย ก็มันจะเกิดตาม vibration ของเราเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเช่นเราเป็นอายกตัวอย่างอย่างเช่น เตยเป็นคนที่มีความเครียดกังวลหงุดหงิด อารมณ์ไม่ดีมาก่อนหน้านี้กฎแรงดึงดูดเขาก็จะทำงานตรงกับคลื่นอารมณ์ของเราใช่ไหมคะ มันก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งที่ทำให้เราอะรู้สึกไม่ดีเข้ามา มันอันเนี้ยสาเหตุมันเกิดจากตัวเรา ยิ่งเราปั่นโมเมนตัมมานาน อุ๊ยแดด หลบแดดแป๊บ ยิ่งเราปั่น ยิ่งเราปั่นโมเมนตัมมานานใช่ไหม มันก็จะแบบ มันก็จะเป็นคลื่นแบบนั้นอยู่ในชีวิตเรานะคะ แต่อีกแบบนึงก็คือ เวลาที่เราเนี่ย มารู้สัจธรรมเนาะ มารู้สัจธรรมปัญญา หรือว่ากฎแรงดึงดูด แล้วก็ได้มีการอาร์ค อาร์คที่จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรบางอย่าง มันก็อาจจะเกิดเส้นทางให้จักรวาลจัดเรียงตัวหรือว่าใดๆเนาะทุกคน ซึ่งเตยเองเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า อันนี้เตยแอบแอบเมาส์ตัวเองระหว่างทาง เตยเคยดูแบบบางคนเช่นเขาเอ่อ เหมือนเขาจวดจวดในชีวิตแบบเร็วมากอะแล้วเตยเตยตัวตัวเองเตยก็สงสัยนะว่าเฮ้ยเขาทำได้ยังไงทำไมใจเขาเด็ดจัง เตยเตยเคยเห็น Data มีคนนึงเนาะเหมือนเขาเป็นครูเป็นข้าราชการครูเลยนะ ที่แบบเหมือนกับว่าอยู่ดีเขาก็ลาออกใช่ปะ เขาลาออกแล้วเขาตอนนั้นเขามาทำออนไลน์เหมือนทำในแบรนด์ที่เตยทำอ่ะ เอ่อแล้วเขาก็เหมือนกับเอ่อก็ ก็ไต่ step เรื่อยๆไม่ใช่มาถึงแล้วก็จวดเลยนะเขาก็มีใช้เวลาเหมือนกันหมายหมายถึงว่าตอนแรกเขาก็มาเริ่มจากเอ่อแต่แต่ว่าลาออกมาเลยมาเริ่มจากเป็น เป็นแม่ทีมเริ่มขายพอขายแล้วก็เริ่มออกไปเปิดร้านขายส้มตำทำของตัวเองแล้วก็เริ่มทำแบรนด์คือเขาก็ก็ถือว่าใช้เวลาเหมือนกันไม่ใช่ว่าอยู่ดีเขามาถึงเขาจวดเลยแต่ว่าทุกอย่างมันเป็นโมเมนตัมแล้วเขาก็รู้ในเรื่องพลังงานเขาก็ฝึกฝนให้ตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับเนาะแต่ด้วยความที่ตอนนั้นเตยที่เพิ่งรู้ใหม่ๆอ่ะเตยยังมองอยู่เลยว่า เฮ้ยเขาทำได้ยังไงอ่ะทำไมเขาใจเด็ดจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันถึงจุดของเตยที่บางแต่เตยอ่ะจะพูดกับซอสเลยนะว่า ซอสไม่เอาแบบนั้นนะ <laughs> เตยจะบอกซอสเตยเลยว่าซอสไม่ไม่เอาหนทางแบบนั้นจะไม่เอาหนทางอะไรที่มันเหมือนมาบีบมาอะไรให้เราคล้ายๆแบบเหมือนบีบให้เรา ต้องเจออะไรแบบนั้นอ่ะเตยบอกซอสเลยว่าขอแบบเรื่อยๆมาเรียงๆนกบินเฉียงมาทั้งหมู่ <laughs> ขอแบบขอแบบค่อยเป็นค่อยไปนะซอสอันนี้ก็คือเตยอาร์คบอกซอสเลยว่าขอแบบนี้ขอแบบค่อยๆไป <laughs> ไม่เอาไม่เอาแบบเกิดขึ้นรวดเร็วแบบนั้นเพราะว่ากลัวแบบเพราะว่ากลัวใจตัวเองจะรับมือไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเราอันนี้เราก็ค่อยเพราะฉะนั้นชีวิตเตยมันก็เลยจะค่อยๆไปเรื่อยๆตาม step เนาะทุกคนคิดถึงอยู่พอดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แพตตี้นะคะ hello นางขวาว่างใช่ไหมสวัสดีค่ะพี่อีทอ้าวสวัสดีค่ะคุณเปี่ยมสุข นะคะโอเคมีแต่นางฟ้ามาทางนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวเตยจะเล่าเล่านิดนึงเนาะ ในในชีวิตของเรามันมีการขยายอยู่แล้วทุกๆวันใช่ไหมคะแต่วันนี้เตยอยากจะมาเล่าหนึ่ง Data พอดีว่าเตยเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เตยก็เลยเปิดกล้องไลฟ์เลยเนาะเผื่อว่า บางครั้งในเผื่อทุกคนอ่ะเวลาที่ฟัง story ตัวอย่างอ่ะเวลาที่ เราเจออะไรก็ช่างในชีวิตเราจะได้แบบนึกถึงเรื่องนี้แล้วเราจะได้แบบ เฮ้ย แล้วก็สามารถที่จะสร้างใหม่อัปเกรดได้เลยในชีวิตเนาะพอดีว่า มันจะมีพี่คนนึงก็คือเรียนสัจธรรมมาเนี่ยแหละเรียนสัจธรรมมา แล้วคุณพี่ท่านนั้นก็ตอนแรกก็แบบ ทุกคนอะไรที่ทำเล่นๆชิวๆนี่คือ flow ซ้อนมาก อ่าเหมือนที่คุณตู่พูดในสัจธรรมไปให้แล้วเมื่อคืนเนาะบอกว่าวิธีเปิดประตูเปิด flow ความมั่งคั่งก็คือแบบ ตาม flow อะตาม flow คือเหมือนกับว่าคุณพี่ท่านเนี้ยเขาก็ อยู่ดีๆมีเพื่อนมาชวนมันจะมีคอร์สที่แบบสอนทำอาหารอะทุกคนเคยเห็นไหม เตยยังเคยคิดจะไปโรงเรียนเลยนะอย่างเช่นทำบางทีแบบทำยำวุ้นเส้นทำผัดกะเพราทำแบบอะไรง่ายๆอ่ะมันจะมีคอร์สที่ สอนทำอาหารแบบนั้นที่มันแบบ เหมือนมันไม่ได้แพงมากอ่ะเออเป็นโรงเรียนเธอใส่อันนี้ให้เราหน่อย อ่ะแล้วคราวนี้ แล้วคราวเนี้ย เขาก็ก็บางคนก็อาจจะไปเรียนทำเค้กทำอะไรใช่ไหมทุกคนแล้วพอดีพี่คนนี้เขาก็เรียนเหมือน อ่าเตยจำไม่ได้ว่ามันเรียกอะไรสมมุติว่ามันเป็นน้ำเต้าหู้แล้วกันเนาะสมมุติว่ามันเป็นน้ำเต้าหู้ เตยจำไม่ได้ว่ามันมันคืออะไรพี่เขาก็ไป เรียนทำอันนี้ใช่ไหมพอพี่เขาเรียนทำอันเนี้ยเขาก็เลยเหมือนเอาให้แฟนน่ะ หิ้วไปขายที่ทำงาน แล้วพอให้แฟนหิ้วไปขายที่ทำงานอ่ะทุกคนมันด้วยพลังงานเตยจะบอกเลยว่ามันไม่มันไม่มีเหตุบังเอิญมัน เวลาคนเรานะถ้าถ้าทุกคนมาในเรื่องเนี้ยมาตื่นรู้ในที่มาที่ไปอ่ะในเรื่องพลังงานอ่ะมันจะเป็นรากที่มาที่ไปอย่างแท้จริงที่ไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นเลย เคยเห็นไหมคนที่ทำทำแบบทำดีมากทุกอย่างเหมือนจะครบแต่ว่าทำไมมันไม่เกิดผลลัพธ์มันเป็นรากมันรากที่มามันเป็นเรื่องของพลังงานล้วนๆเนาะเป็นเรื่องของไวเบชั่นใช่ไหมคะแล้วพอดีว่าพี่คนเนี้ยเขาก็ฝากแฟนเอาไปขายที่ทำงานแล้วขายดีแบบขายดีมากมากแบบมากแบบขายดีมากเลยอะทุกคนเนี่ยมันคือแบบพอคนที่มาในทาง ต้นตอแบบเนี้ยเหมือนสัมผัสไมดาเนาะจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองบางคนอาจจะงงใช่ไหมแล้วเห็นว่าเฮ้ยทำไมเขาขายดีจังอยู่ดีๆสมมติแบบทำน้ำเต้าหู้แล้วขายดีแบบเนี้ยงั้นเราเอาบ้างไปขายแบบเขาดีกว่าแต่ถ้าพลังงานเราไม่ได้แบบเขาเราก็ต่อให้เราจะเหมือนกับว่า ทำดีกว่าราคาดีกว่าหรือรสชาติเหมือนดีกว่านู่นนี่นั่นดีกว่าแต่ก็จะไม่ได้เหมือนเขา เพราะว่าที่มาที่ไปมันคือไวเบชั่นเนาะแล้วบังเอิญพอมันขายดีมาก มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งก็คือเพื่อนในที่ทำงานอาจจะเกิดความอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไปฟ้องเจ้านายอ่า ซึ่ง พอเราเจอแบบเนี้ยถ้าโดยทั่วไปคนเราเนี่ยเวลาไม่ได้รู้สัจธรรมปัญญาใช่ไหมก็อาจจะต้องโทษคนนั้นคนนี้ว่าเฮ้ยพวกนี้เจ้ากรรมนายเวรจริงๆเฮ้ย พวกตึ้งตึงตึ้งตึงตึงตึงมันนะอะไรก็ว่าไปก็อาจจะโมโหอะไรไปอีกแล้วก็สร้างปั่นโมเมนตัมอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยเราที่รู้สัจธรรมปัญญาพอพี่คนนั้นรู้สัจธรรมปัญญาตอนนั้นก็ เหมือนพี่เขาก็คุยกับ mastermind แบบนางฟ้าที่ฝึกสัจธรรมปัญญาด้วยกันนี่แหละ ซึ่ง ครูบาอาจารย์เขาก็เลยพูดคำนี้ครูบาอาจารย์เขาก็เลยพูดคำนี้ ซึ่งเตยชอบมากมันเป็นคำที่ดีมากเลยนะ ก็ตีความเลยตีความว่า สมมุติว่าเจ้านายให้หยุดขาย เพื่อนไปฟ้อง เหมือนเราจะเจอเรื่องที่แย่ใช่ไหม ก็เลยพูดปกก็เลยเหมือนคุณครูเขาก็เลยพูดบอกว่า แปลว่าจะขายดีกว่าเดิม เหตุการณ์เนี้ยแปลว่าจะรวยยิ่งขึ้นแปลว่าจะจวดแปลว่าออเดอร์จะมามากกว่านี้ รับมือไหวไหมถามอย่างนี้เลยถามเขาอย่างนี้รับมือไหวไหมทำไหวหรือเปล่าเขาก็ทำไหวค่ะทำไหวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นถัดไปคืออะไรรู้ปะอยู่ดีๆก็ไม่รู้ยังไงทุกคนโคตรจักรวาล marketing อยู่ดีๆก็เหมือนแบบ แอร์เอเชียมาให้เขาไปจัดเบรกให้ อยู่ดีก็ได้งานแบบออกอีเวนต์อะทุกคนไม่รู้จับพลัดจับผลูไปยังไงแอร์เอเชียก็ให้เขาอะไปจัดเบรกให้พนักงาน ก็เลยกลายเป็นเหมือนเป็นการอัปเกรดไปยิ่งกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยคือเตยฟังเรื่องเนี้ยแล้วเตยชอบมากชอบมากก็คือ ในคนหนึ่งคนอะเวลาที่เจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์อะไรที่มันเหมือนกับไม่โอเคอะถ้าคนทั่วไปโดยที่ไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้รู้ในสัจธรรมปัญญาก็มักจะตีความไปในทางมนุษย์ใช่ไหมว่า เจ้ากรรมนายเวรจริง พวกนี้นี่ นี่มันเนี่ยนะนี่คนเราทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะมันทำกับเราได้ยังไง ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะ เป็นไงการ acting ดีไหม <laughs> การ acting ดีไหมคะสมมุติถ้าเราไม่รู้เราจะตีความไปในทางมนุษย์แบบนั้นใช่ไหมแต่โดยทางที่เราเนี่ยรู้สัจธรรมปัญญาเราลัดขั้นตอนไปเลยว่าว้าวรวย เตยเป็นนะเวลาเกิดอะไรขึ้นในชีวิตน่ะ เตยจะโอ้ย รวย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 เว้ยเงินเข้าแน่นอนรวย เตยจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย รวยแน่ เงินเข้าแน่คือเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่ว่าตีความไว้ก่อน สร้างไว้ก่อนล่วงหน้าสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กเออแล้วพอเหตุการณ์เห็นไหมมันกลายเป็นการอัปเกรดที่มันดีกว่าเดิม ยอดเข้าใหญ่กว่าเดิมพลังงานไปไพศาลยิ่งกว่าเดิมทุกๆเรื่องในชีวิตอะมันจะคล้ายๆประมาณนี้แล้วพอเตยฟังเรื่องเนี้ยมันประทับจิตประทับใจเตยมากว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตอะ แปลว่าเราจะได้สิ่งที่ดี ดียิ่งกว่าดียิ่งกว่าดียิ่งกว่ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะอ่าโอเค เป็นไง เพิ่งดูน้องเนยคิดถึงเตยเลยค่ะอ๋อใช่ไหมน่ารักไม่มีรู้แต่รอยรักอยู่นี่รู้ไหม ไปเข้าไปดูอยู่เมื่อกี้ที่น้องเนยใส่หมวกสีแดง น้องน้องเนย วีคนี้เต้นกำลังสไตล์ชอบค่ะใช่ไหมคุณเมย์ แพงไปไพศาลไม่ว่าจะ แพงไปไพศาลเลยที่สิ้นสุดเอาไปทำกับชีวิตได้เลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ช่างในชีวิตอะ ให้ตีความอีกด้านแบบกระโดดข้ามเหตุการณ์นั้นไปเลยว่าแบบว้าว สิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาฉันเตยเตยเคยนะมีมีเหตุการณ์ที่แบบอะไรอย่างเงี้ยเตยก็จะแบบ โอ้สิ่งที่ดีกำลังเข้ามา ชีวิตกำลังจะสวยยิ่งกว่าเดิม เหตุการณ์ยังไงไม่รู้แต่พูดกับตัวเองไปก่อนเลยแปลว่าฉันกำลัง หนทางดีๆกำลังเข้ามาสิ่งดีๆมันมาแล้วโอ้โหเย่เย่เย่ เกิดอะไรขึ้นแบบสมมุติเกิดอะไรที่บางครั้งมันเหมือนจะเป็นคอนทราสต์อะช่วงที่ระหว่างเตยเปลี่ยนขึ้นก่อนนะอันนี้นะมันเหมือนจะเป็นคอนทราสต์นี่เตยกระโดดดีใจเลยว้ายเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยชีวิตอัพแกแล้วเว้ย ประมาณนี้ สวัสดีค่ะคุณปิ่นอ่ะเดี๋ยวหาด็อกเตอร์ก่อนให้ด็อกเตอร์เข้ากล้องด็อกเตอร์ไปไหนแล้วด็อกเตอร์ยังอยู่ไหมเนี่ย อ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นความปรารถนาเตยเลยนะที่เตยเพิ่งคิดเมื่อเช้าว่าเตยอยากทำรายการที่สัมภาษณ์แขกรับเชิญนางฟ้าทูตสวรรค์อะไรเงี้ยให้มาแบ่งปัน data ดีๆสู่ผู้คนอะไรอย่างงี้เราเรารู้สึกว่า อะไรที่พอจะทำได้อ่ะก็ก็อยากที่จะทำที่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นอ่ะ หนึ่งในนั้นก็คือเป็นคนสวย <laughs> ค่ะคุณพีชค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอชค่ะ ใช่อัปเกรดไปเลยพี่เอชจ้าจ้า รายการชื่ออะไรดี นั่นดิคิดก่อน เขาอย่างเนี้ยเขาอย่างเนี้ย ขำอะ
จ้า
ด็อกเตอร์ อินเอ้า
อ้าวทำไม
ทำไมมาแต่เสียงโคตรจะเซอร์ไพรส์
ไม่เห็นนะ
เออ สงสัย rate ค่าตัวแพงเปล่า ออกแต่เสียง rate หนึ่งออกแต่ออกออกหน้าด้วยอีก rate หนึ่ง
ทำไม ทำไมไม่มีหน้า
<laughs> มันกำลังเชื่อมอ่ะอ่ะพูดเลยค่ะแบ่งปันได้เลยจวด
ทำไม เชื่อมอะไรนาน
เดี๋ยวมันก็มาเป็นอย่างนี้แหละ
เหมือนเตยออกไปนอกเขตเทศบาลป่ะเนี่ยทำไมเน็ตมันแปลกๆเนาะเพราะว่าเมื่อกี้มันมีวืดๆไปนิดนึง
หรอ มันเมื่อกี้มันจับ Wi-Fi อ่ารายการทอล์กกับเตย
อืม
รายการทอล์กกับซอส รายการ เตยสัมภาษณ์ซอส <laughs> เอาแบ่งปันแม่แบ่งปันกับแม่
แบ่งปันเรื่องอะไรดีอ่ะอยากรู้อะไรกันประเด็น อยากพูดอะไร
ไม่มีอ่ะอยากพูดอะไรพูดได้เลยเอาที่เรา inspire ใช่
ต่อเนื่อง ต่อเนื่องจาก จากเมื่อกี้ ที่ว่าเสียงมันดีเลย์ว่ะ
ไม่ไม่ดีอ๋อมันมันมัน delay เพราะว่าตอนสัมภาษณ์คุณภูนก็ delay แบบนี้แหละไม่เป็นไรเราก็พูดสวนกันได้เลย
โอเคก็ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เนาะก็ เราข้างล่างก็เสียงดังจังเลย ก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องง่ายๆใช่ไหมคะเรื่องความ <coughs> คิดอะไรอย่าให้มันไปซับซ้อนอ่ะพี่ก็พยายามจะหาสูตรความความง่ายเวลาที่เราต้องไปเจออะไรอ่ะ ให้พี่จะนึกว่า <coughs> เหมือนกับว่า เราเป็นตัวแสดงเอกอืม พอตัวแสดงมันก็ต้องมีเข้าฉากถูกปะ เข้ามีฉาก เข้ามีฉากฉากมันก็อาจจะจะ กล้องก็จะจับเราอยู่อยู่ประมาณนึง เสร็จแล้วพอพอบทอันเนี้ยอาจจะมีตัวอะไรเข้ามาเป็นคอนทราสต์หรือจะเรียกว่าอะไรที่มันเข้ามาขัดเราอ่ะ
อ่ะ
เราก็ เออหรืออะไรที่มัน
ตัวประกอบตัวประกอบ
ใช่มันก็จะ
ตัวประกอบฉาก
ในในในละครในทีวีมันจะเป็นแบบเนี้ยพอพอเรื่องนั้นมันจบหมดบทใช่ป่ะเราอาจจะต้องไปทำอย่างอื่นต่อเราอาจจะเดินจากตรงนั้นไปก็ถือว่าให้มันตัดไปเลย ถ้าถ้าเป็นเรื่องที่ดีก็โอเคก็เรื่องที่เรารู้สึกว่ามันก็บ้าบอๆเออ ถ้ามันบ้าบอๆเราก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีฉากเข้ามาให้ตัดออกไปแบบเนี้ยให้เป็นรอบๆเรื่องๆอ่ะคือให้อยู่กับปัจจุบันที่ว่าในมือเราอ่ะได้ได้บทบทอะไรเราก็เล่นไปตามนั้นแต่ว่าสำหรับคนที่เรียนกับตู่เตยกับครูบาอาจารย์เยอะแยะเขาก็บอกให้อยู่ปัจจุบันใช่ไหมแล้วก็ให้รักษาความรู้สึกที่ที่เราอยากเป็นคือความรู้สึกดีอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งอันหนึ่งที่ที่พี่พยายามมองเขาเป็นแบบนั้นอืม
แล้วแบบ สมมุติว่า อันนี้พูดถึงเวลาคนที่เขาฝึกใหม่ๆอ่ะแล้วเขาก็ยังไม่ไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่เลยว่าเขา อารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีหรือยังไงอย่างเงี้ยดรจะมีเทคนิคไหมคะที่พอจะแนะนำ
อันนี้ ก็ง่าย
เขาก็
ง่ายมาก
อ่า
ไม่รู้ตัวบ่อยๆเจ็บบ่อยๆอ่ะคนเรามันจะไม่นึกถึงว่าทำไมมีแต่เรื่องบ้าๆบอๆเข้ามาวะมันต้องเริ่มหยุดคิดแล้วล่ะ มันเจอซ้ำๆอะค่ะพอมันเจอซ้ำมันจะเริ่มแบบเอ๊ะในขณะที่เพื่อนรอบข้างคนที่ฝึกทำไมเขาแบบจวดจ้าดกันว่ามีแต่เรื่องดีมีเรื่องที่แบบไม่คาดคิดมีนั่นนี่เข้ามางามๆดีๆปังๆอย่างเงี้ยเรามันจะต้องเริ่มกลับมาดูตัวเองแล้วแหละว่าเราจัดการยังไงเพราะว่าอาศัยที่แบบ
อ่า อ่า
ถ้ายังไม่ได้ฝึกบ่อยมันไม่ได้เจอกับตัวเองมันจะไม่จะไม่ได้รู้สึกอืม
อ่า แล้วดรมีมีแบบเทคนิคยังไงไหมอ่ะหมายถึงว่ารู้ตัวก็คือรู้ตัวเลยใช่ไหมกลับมารู้เร็วดูความรู้สึกหรือว่าอะไรยังไง
พอถ้าถ้าเป็นเป็นลักษณะแบบเนี้ยเวลาเราเจอพอเรารู้ตัวเราแบบเฮ้ยเราแม่งหลุดเผลอไปด่าไปโกรธหรือว่าไปดิ่งเจออารมณ์นั้นนานเกินกี่นาทีแล้ว เราก็อาจจะใช้ตั้งเวลาทุกสิบห้านาทีก็ได้ค่ะหรือว่า ถ้าใครเคยดูท่านติชนัททันอ่ะ
อุ้ยขนลุก
มันจะมี session รู้สึกทุกครึ่งชั่วโมงอ่ะมันจะมีระฆังตีติ้งพอติ้งปุ๊บทุกคนจะหยุดหมดเลยนะพระเพราะอะไรที่กำลังสอนผู้คนหรือคนกำลังเดินทุกคนจะหยุดแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจมันเป็นการเบรกมันจะเริ่มรู้ว่าเมื่อกี้ทำอะไรอยู่สมมติว่าเรากำลังผัดกับกับข้าวอยู่ใช่ป่ะหรือว่าขับรถอยู่แล้วแบบมี
อ๋อ อ๋อ
มีใครมาตัดหน้าหรือว่าอยู่ดีมีความคิด
อื ม
ที่น่ารำคาญที่เราไม่ได้อยากคิดมาลอยเข้ามาเองมันเป็นไปได้ใช่ป่ะถ้าสุดท้ายเราได้ยินเสียงไอ้ติ้งเนี้ยจริงๆมันมีแอปนะพี่ลงเอาไว้ทุกสิบห้าทีเราจะกลับมาเช็คเลยว่าเอ๊ะตอนนี้ฉันขับรถอยู่นี่หว่าเสียลมไปกับไอ้เรื่องบ้านั้นทำไมหรือฉันทำกับข้าวอยู่ความคิดนี่มัน ไม่เห็นเขาท่าเลยเราจะมันจะหยุดเลยแล้วทำจนเป็นนิสัยอ่ะมันจะดังติ้ง เป็นคลังเป็นระฆัง
มัน
มีมีมี
มันมีแอปด้วยเหรอ
แอปลงฟรีด้วยนะเราตั้งเวลาได้ เลิศมาก
ชื่ออะไรอ่ะ
อืม พี่ลืมชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้ได้นะคะลองไม่เสียตังค์เลยแล้วมันตั้งเวลาได้เวลาจะเอากี่นาที มันจะเป็นเสียงระฆังที่ไม่น่ารำคาญมันจะเป็นเหมือนโบอ่ะเหมือนที่พระพระมหายานเขาตีมันจะกังวานเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่แหละ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิค
อ่า
แล้วมันจะไม่ค่อย ใช่ใช่
เอ้ยเป็นเทคนิค เป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะหมายถึงว่าเพราะว่าคนส่วนมากอ่ะระหว่างวันเขาจะไม่ไม่รู้ตัวหรอกเขาจะปล่อยไหลจนแบบ
ไม่รู้หรอกใช่
รู้มาอีกทีมันผ่านไปสามวันเจ็ดวันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เออมันเป็นเทคนิคที่ดีมากก็คือโดยเฉพาะคนที่ฝึกใหม่ถ้าสติยังไม่รู้ทันตัวเองแล้วปล่อยไหลอ่ะตั้งแอปเลยให้มันแบบ ดังทุกสิบห้านาทีแล้วพอสิบห้านาทีก็แบบกลับมาหายใจคือมีสติอยู่กับปัจจุบันเพราะว่าบางบางคนคือให้เขาดูอารมณ์ความรู้สึกเขาเขาเหมือนสติเขายังไม่ทันเพราะว่ายังไม่ได้ฝึกมาไง อ้าวอะไรกันเนี่ย <laughs> ฉันพูดคนเดียวไปนานแค่ไหนแล้ว <laughs> อันนี้เป็นเทคนิคที่ดี อันนี้เป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะคะของดรเนาะสำหรับคนที่ฝึกใหม่ทุกเราทุกคนก็รู้ใช่ไหมทุกคน มันเราฝึกแล้วอ่ะมันได้ไปตลอดชีวิตเลยนะแล้วมันดียิ่งขึ้นแต่จะบอกว่าต่อให้เราปังปุริเย่อยู่แล้ว แต่เราอ่ะก็สามารถที่จะละเอียดละอองดงามได้อีกยิ่งขึ้นไป แต่ยกตัวอย่างเนาะอย่างเตยเองก็เป็นคนที่ฝึกให้ตัวเองมาตลอดเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกเราก็เบื่อนะเดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรทำหรอกชีวิตมันก็เป็นการไปต่อขยายต่อไพศาลอะไรที่สิ้นสุดเนาะเสียงเสียงชัดไหมคะ คืออ่า เมื่อเมื่อกี้เตยไปกินข้าวเนาะทุกคน เตยเดินเข้าไปในร้านเตยเห็น โซฟา มันมีโซฟาแล้วเตยอยากนั่งโซฟาใช่ปะ แล้วร้านมันเต็ม เตยก็เลยเออไม่เป็นไรเออ อิสเวลเราไปนั่งหลังร้านก็ได้ ก็ไม่เป็นไรพอกับข้าวมาปุ๊บพนักงานก็มาถามเลยว่า ที่ตรงนั้นว่างนะครับ ไปนั่งตรงนั้นไหม แล้วทั้งพนักงานแล้วก็ ผู้จัดการร้านหรือว่าใครก็พากันมายกของช่วย แล้วก็ย้ายไปตรงที่ที่เราอยากนั่งอ่ะทุกคนซอนโคตรจะ take take care อ่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องแค่นี้แต่หมายถึงในตลอดชีวิตอ่ะ เวลาที่เราฝึกให้ตัวเองไปแล้วอ่ะ มันจะเป็นเรื่องที่ถาวรเนาะ แล้วก็เตยเชียร์มากเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นอริยทรัพย์เนี่ย การเป็นอ่ะทุกคน การที่เราเป็นแล้วอ่ะ มันจะยิ่งงดงามละเอียดละออยิ่งยิ่งขึ้นไป การที่เรางดงามละเอียดละออยิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะ อ่า ในสิ่งเนี้ยพี่อ้อ พี่อ้อคุณผู้หญิงปั้นหุ่นสวยบอกเตยว่า มันเป็นสภาวะที่เราอ่ะ หมายถึงที่ที่คือเตยเล่าให้พี่อ้อฟังเนาะว่า ก่อนที่เตยจะกลับบ้านอ่ะ ทุกคน พี่เขาก็เล่าว่าเหมือนก่อนหน้านี้เตยกลับบ้านแล้วมันแดดออกทุกวันเลยใช่ปะแล้วคราวนี้พอเตยลง สนามบินปุ๊บฝนก็บึ้มมาแล้วพี่เขาก็เล่าว่าแบบตอนที่เตยไม่อยู่นะฝนตกหนักแทบทุกวันเลยแทบไม่มีแดดแต่พอเตยไปแล้วเตยตากผ้าใช่ไหมที่เตยบอกว่าเตยตากผ้าแล้วฝนน่ะมันแทบไม่ตกสักวันเลยทุกคนเตยกลับบ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่อ้อก็เลยบอกว่าลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับเราตัวเราอ่ะพอเวลาเราจูนใช่ไหมทุกคนตัวเราอ่ะมันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งแล้วมันเขาเรียกว่ามันมันเหมือนกับว่ามัน มัน มัน alignment เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งอ่ะทุกสรรพสิ่งเขาเหมือนจะมาเสิร์ฟเราทั้งหมดอ่ะทุกคนเวลาที่เราเริ่มฝึกตัวเองให้มันละเอียดละออยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะมันเหมือนที่คุณตู่คุณตู่พูดเมื่อคืนนี้ว่า มันมีแต่สายธารแห่งความมั่งคั่งเนาะ streaming of well-being แต่การที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเราติดขัดใดๆอ่ะมันคือเราอ่ะแยกตัวออกมาจากสายธารนั้นแล้วเราช่วงที่ผ่านมามันมีคนบางทีทักมาถามมาอะไรเนาะเตยก็เลยอยากให้ทุกคนแบบว่ากลับมาในทางแก่นที่มันได้ผลให้ชีวิตตัวเองอย่างแท้จริงเพราะว่าเวลาที่ทุกคนมาแล้วอ่ะ มันมัน ผลลัพธ์ คือมันเป็นสิ่งที่ทุกคนมันเป็นทั้งชีวิตของทุกคนอ่ะแล้วหลังจากนั้นทุกคนจะไปทำอะไรทุกคนจะปังปริเย่เป็นสัมผัสไมดาสเนาะก็ทำเทคนิคแบบที่ดรบอกเป็นเทคนิคที่ดีมากโดยเฉพาะกับคนฝึกใหม่นะเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวจะเอามาเดี๋ยวไปถามดรมา มาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเตยค่อยโพสตามแล้วกันเนาะว่าแอปที่ดรใช้เป็นแอปอะไรอาจจะเป็นการตั้งนาฬิกาปลุกก็ได้เนาะเอ้ยไม่ใช่นาฬิกาปลุกเหมือนแอปที่มีการแจ้งเตือนอะพอได้ยินเสียงปุ๊บเราก็ มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันอะว่าเออตอนนี้ขับรถอยู่ตอนนี้ล้างจานอยู่ตอนนี้ทำกับข้าวอยู่แต่ของเตยอะจะเป็นสิ่งที่เตยทำให้ตัวเองตลอดเวลานะคือพอเตยนึกได้ปุ๊บ เนี่ยเตยจะทำสมาธิกับตัวเองตลอดคือมีสติรู้ตัวกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันทุกคนสามารถเอาไปฝึกตามได้เลยนะคือถามว่าเราทำไปทำไม อันนี้แหละจริงๆมันเป็นวิธีเข้าสู่ vortex vortex ด้วย มันเป็นวิธีเข้าสู่ vortex ด้วยที่มันจะทำให้เราได้รับสิ่งที่ปรารถนาใน vortex ทุกคนมีอะไรอ่ะอยากได้เงินไหลเข้ารัวๆมีความรักที่ดีมีชีวิตมีความสุขชีวิตที่งดงามโอกาสดีๆสถานการณ์ดีๆผู้คนอะไรแต่ละคนมันมีไม่เหมือนกันไงใน vortex ของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันทุกคนก็จะได้สิ่งนั้นแหละที่ตัวเองปรารถนา เพราะว่าทุกคนก็จะชอบคิดว่า ทำไปทำไมอ่ะ ทุกคนอยากแต่จะสร้างสร้างสร้างใช่ไหมอันนี้แหละวิธีเข้าสู่โหมดผลลัพธ์นะคะก็คือมีสติกับปัจจุบันนะจ๊ะโอเคก็แต่ก็อำลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะคะกี่นาทีแล้วเนี่ย อุ้ยยี่สิบสี่นาทีว่าจะมาแป๊บเดียวนะเนี่ยก็คือนานปีนะคะ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะดร.ก็คือหลุดไปไม่ไหว เนาะลองลองเอาไปทำกันนะคะ ตอนนี้ถ้ายังระหว่างรอแอปดร.อยู่ก็เอาเอาที่เตยเห็นพี่หนิงครูหนิงอินสปายอ่ะรู้จักครูหนิงอินสปายไหม เขาจะตั้งปลุกในโทรศัพท์เขานะเพราะว่าเตยเตยเคยเห็นเขาตอนนั้นเขาไลฟ์อยู่แล้วอยู่ดีโทรศัพท์มันติ๊ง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 แล้วมันจะมีโปรแกรมจิตที่พี่หนิงอ่ะแต่งให้ตัวเองแล้วก็อัดเสียงตัวเองอ่ะแล้วมันก็ดังขึ้นมาอัตโนมัติเลยพี่หนิงก็จะพูดแบบฉันมีสัมผัสไม่ได้จับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองฉันธุรกิจอะไรก็จะแบบพูดพูดพูดอยู่ดีมันก็จะพูดขึ้นมาพี่หนิงใช้อันเนี้ยพูดกับตัวเองทุกชั่วโมงอ่ะทุกคนคิดดูแต่เตยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นคือ นึกอยากพูดอะไรตอนไหนเตยก็จะจะพูดหมายถึงว่ามันจะโฟล์กับความรู้สึกเตยมากกว่าไงเตยจะเป็นคนที่ อันนี้แล้วแต่จริตนะเตยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดอะไรที่มันเหมือนกับว่าเป็นบทที่มัน affirmation ที่คนอื่นแต่งมาแล้วพูดตามอ่ะหรือว่าเขียนหรือว่าแม้แต่เราเขียนแล้วเราพูดตามอ่ะแต่เตยจะเอาออกมาจากนะความรู้สึกตอนนั้นเลยว่าแบบฉันชอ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 บแล้วก็พูดให้ตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ ได้เทคนิคกันไปมาอ้าว ขอบคุณดาวสิบดวงจากมหาเศรษฐีนะ ส่งไปแล้วไงงับ Mindful Bell อ่ะเดี๋ยวเตยปักหมุดก่อน เป็นแอปนี้นะคะชื่อแอป Mindful Bell นะลองลองลองไปโหลดมาได้นะคะแล้วก็เอามาตั้งเดี๋ยวเตยก็จะไปโหลดมาด้วยเนาะแล้วก็ลองเอามาทำกับตัวเองอย่างเตยเองก็เป็นฝึกให้ตัวเองนะฝึกให้ตัวเองเรื่อยๆก็นึกได้ก็จะแบบกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันก็คือเนี่ยปัจจุบันตอนเนี้ยเรารู้ว่าตัวว่าเรานั่งรถอยู่ อันนี้คือสอนสมาธิไปด้วยนี่ สัมผัสถึงแบบ ก้นที่กระทบกับเบาะที่นั่ง เนี่ย รับสัมผัสถึงแอร์ที่กระทบกับผิว เนี่ย หรือถ้ากินน้ำก็รู้ตัวว่าเรากำลังกินน้ำอยู่ น้ำกำลังกระทบอยู่ในปากเรา อย่างเงี้ยคือมีสติกับปัจจุบัน อาบน้ำก็รู้สึกถึงแบบรู้ว่าตอนเนี้ยเรากำลังอาบน้ำรู้สึกน้ำที่กระทบกับผิว นอนก็รู้สึกถึงแบบสัมผัสของที่นอนที่เรากำลังนอนอยู่ อันนี้คือการ เหมือนมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอ่ะ เหมือนแบบ จำไม่ได้เขาใช้คำว่าอะไรที่มันเหมือนรู้กายอะไรสักอย่าง <laughs> ทำได้แต่ว่าคือหมายถึงการ การการทำอ่ะการการเป็นหรือการทำอ่ะทำได้ แต่ว่าอธิบายศัพท์มนุษย์ไม่รู้เขาเรียกอะไรกัน <laughs> นะคะ โอเค ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณดรมากเลยนะ ได้เทคนิคที่ดีมากๆ ให้สำหรับคนใหม่ได้ฝึกนะคะ เห็นไหมเป็นการ สัมภาษณ์ซอสนะคะ ให้ซอสมาแบ่งปันเทคนิคดีๆกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ขออำลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณดาวจากมหาเศรษฐีด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนในนี้ที่มาเป็นหน้าม้าให้กำลังใจกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย